ก็ตอนนี้นะครับผมก็มีข่าวดราม่าล่าสุดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของร้านทองนะครับชื่อดังอย่างฮั่วเซ่งเฮงเนี่ยเขามีการที่จะปิดระบบการซื้อขายทองแท่งนะครับผมแล้วก็อีกร้านหนึ่งนะครับล่าสุดก็คือตัว YLG นะครับผมก็มีการปิดระบบการซื้อขายทองแท่งเหมือนกันนะครับก็เป็นดราม่ากันนะครับว่าทำไมทองขึ้นแล้วเนี่ยร้านทองเนี่ยชอบปิดร้านนะครับเป็นเพราะว่าร้านทองเนี่ยขาดทุนหรือเปล่านะครับแล้วก็จะกระทบต่อชื่อเสียงของตัวฮั่วเซ่งเฮงหรือว่า YLG หรือเปล่านะครับสำหรับใครที่ถือทองคำแท่งระยะยาวอยู่นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาเล่าเป็นมุมมองของผมแล้วกันนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยก็เก็บทองแท่งของฮั่วเซ่งเฮงอยู่เหมือนกันนะครับว่าผมเนี่ยจะทำยังไงต่อไปนะครับก็สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเซียนทองคำนะครับรายการที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับทองคำที่ตรงไปตรงมาที่สุดนะครับ ก็สำหรับข่าวตัวนี้นะครับผมมันก็มีมาตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะครับที่ผมเห็นก็คือช่วงเช้าตอนนั้นเนี่ยผมก็อยู่กรุงเทพอยู่แล้วก็ขึ้นไปซื้อทองพอดีนะครับผมแต่ว่าไม่ได้ไปซื้อทองฮั่วเซ่งเฮงนะครับก็ไปซื้อกับคู่ค้าอีกเจ้านะครับผมเพราะว่าฮั่วเซ่งเฮงเนี่ยเขาไม่ได้เป็นค้าส่งเนาะเขาก็จะขายแค่กับให้กับลูกค้าทั่วไปนะครับไม่ได้ขายให้กับร้านทองนะครับแต่จริงๆเขาก็ขายแหละแต่ว่าต้องซื้อจำนวนเยอะมากๆนะครับผมซึ่งผมก็ไม่ได้ซื้อของเขามาขายนะครับ ทีนี้นะครับประเด็นเนี่ยมันอยู่ที่ว่าคนที่ เข้าไปคอมเมนต์นะครับในเพจผมเห็นเพจลงทุนทุกเพจเลยนะครับโพสต์เกี่ยวกับฮั่วเซ่งเฮงว่ามีการปิดระบบนะครับแล้วก็มีคนเข้าไปดราม่าด่ากันค่อนข้างเยอะนะครับว่าร้านทองเนี่ยทำไมเวลาทองขึ้นเนี่ยชอบปิดร้านเป็นเพราะว่าร้านเนี่ยจะเอากำไรเฉพาะช่วงที่ทองมันลงลูกค้าขาดทุนหรือเปล่าช่วงขึ้นเนี่ยเขาไม่ยอมให้ลูกค้าเนี่ยได้กำไรหรือเปล่านะครับ จริงๆแล้วต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าร้านทองนะครับผมบอกเลยนะครับใครที่ติดตามรายการผมหรือฟังมาหลายๆคลิปจะรู้เลยนะครับว่าเวลาที่เรานำไปขายคืนร้านนะครับผมไม่ว่าจะทั้งอันนี้ผมพูดถึงเรื่องการเอาไปขายคืนหน้าร้านก่อนนะครับเดี๋ยวเรื่องระบบเทรดเนี่ยนะผมจะเล่าให้ฟังทีหลังนะครับ การที่เรานำทองไปขายคืนหน้าร้านนะครับผม โดยเฉพาะทองรูปพรรณเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่มีทางนะครับที่ร้านทองเนี่ยจะขาดทุนนะครับ ทำไมผมถึงพูดอย่างนั้นเพราะว่าเวลาที่เรานำทองไปขายที่ร้านเนี่ยเราจะโดนหักใช่ไหมครับโดนหักอย่างน้อยก็ 3.5 อย่างมากก็ 5 หรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับโดยเฉพาะร้านทองที่ต่างจังหวัดเพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้นะครับที่ทองขึ้นแล้วร้านทองจะขาดทุนนะครับใครที่เข้าใจว่าทองขึ้นเนี่ยแล้วร้านทองเนี่ยเขาจะขาดทุนเพราะว่ารับซื้อราคาสูงเนี่ยคุณเข้าใจผิดแล้วครับผมบอกเลยนะครับแล้วมีหลายคนที่ไปคอมเมนต์นะครับว่าทองขึ้นเนี่ยร้านทองขาดทุน ไปดูได้เลยครับในคอมเมนต์ไป search ว่าฮั่วเซ่งเฮงนะครับใน Facebook ตอนนี้นะครับ search แค่คำว่าฮั่วเซ่งเฮงแล้วไปดูในทุกโพสต์นะครับจะมีคนคอมเมนต์ประมาณนี้ค่อนข้างเยอะนะครับผมบอกเลยว่าร้านทองเนี่ยเขาไม่ขาดทุนให้คุณหรอกครับ ทองขึ้นเนี่ยเป็นช่วงกอบโกยทำกำไรของร้านทองด้วยซ้ำไปนะครับอย่างร้านผมเนี่ยผมบอกเลยว่าช่วงที่ทองขึ้นเยอะๆเนี่ยได้กำไร ในการรับซื้อคืนทองเนี่ยมากกว่าขายทองอีกนะครับบางคนจะเข้าใจว่าขายทองได้กำไรเยอะกว่าแต่รับซื้อคืนทองเนี่ยด้วยความที่วอลลุ่มมันเยอะจำนวนมันเยอะนะครับ มันได้มากกว่านะครับในการที่จะได้ส่วนต่างตรงนี้นั่นเองอย่างผมหัก 5% ผมไปขายร้านค้าส่งเขาให้ผมเขาหักผมแค่ 3.5 ผมก็ได้ส่วนต่าง 1.5% แล้วนะครับ ทีนี้ ก็มีคนเข้าใจผิดตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับว่าไปขายร้านทองแล้วเนี่ยร้านทองจะเอากำไรแต่ช่วงของขาลงเหรอจริงๆแล้วผมบอกเลยนะครับว่าถ้าทองลงอ่ะร้านทองอ่ะเขาไม่ชอบนะครับ <laughs> ร้านทองเนี่ยเขาไม่ชอบให้ทองลงนะครับผม แต่เขาชอบให้ทองขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าที่ร้านทองโดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีสต็อกนั่นเองสต็อกของพวกนี้ครับ เวลาที่ทองขึ้นเขาก็จะขายได้ราคาที่ดีกว่านะครับผมแต่ทองลงเขาก็จะขายได้ในราคาที่น้อยกว่านะครับมีร้านทองจำนวนค่อนข้างเยอะนะครับที่เขาส่วนใหญ่ก็คือเขาจะมีสต็อกใช่ไหมครับ ถ้าไม่มีสต็อกในส่วนใหญ่ก็จะรับซื้ออย่างเดียวหรือฝากอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะมีสต็อกเพราะฉะนั้นใครๆเขาก็อยากให้ทองขึ้นทั้งนั้นนะครับที่เป็นร้านทองเขาไม่ได้อยากให้ทองลงนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เข้าใจว่าทองขึ้นเนี่ยร้านทองเนี่ยปิดหนีอะไรอย่างนี้นะครับผมเข้าใจผิดแล้วครับถ้าเขาปิดเนี่ยแปลว่าเขาจะปิดพักผ่อนอะไรอย่างนี้เฉยๆนะครับโดยเฉพาะร้านทองต่างจังหวัดโดยส่วนใหญ่วันอาทิตย์ก็จะปิดกันใช่ไหมครับอันนั้นก็ปิดเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วไม่ได้ปิดเพราะว่าทองคำมันขึ้นแต่อย่างใดนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกันเลยนะครับผม ในส่วนของตัวที่ทองลงล่ะ ทองลงเนี่ยร้านทองเนี่ยจะขายเนี่ยก็อาจจะขายได้กำไรน้อยลงนะครับผม เวลารับซื้อคืนไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่าซื้อเขาก็ขายตามกลไกราคาตลาดนะครับ แต่มันจะมีปัญหาเฉพาะร้านทองที่ไปเก็งกำไร ตัวของสต็อกทองนั่นเองนะครับ อย่างร้านทองที่เขาบริหารเก่งๆเนี่ยอย่างออโรราอย่างเงี้ยเนี่ยเขาจะไม่เอาเรื่องของกำไร ของทองขึ้นหรือทองลงเลยเขาเอาแค่กำไรของค่ากำเนิดนะครับผมยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมติมีลูกค้ามาซื้อทอง1บาทจากร้านทองออโรราไปออโรราเนี่ยเขาก็จะทำการซื้อทอง1บาทกลับเข้าสต็อกทันทีนะครับ ไม่มีการเก็งกำไรใดๆทั้งนั้นนะครับหรือมีคนเอาทองมาขายให้กับออโรรานะครับเอาทองมาขายให้กับร้านทองออโรราร้านทองออโรรารับซื้อเข้ามาใช่ไหมครับเขาก็ต้องทำการขายไอ้ทองที่ซื้อเข้ามาเนี่ยทันทีนะครับผมไม่มีการเก็งกำไรว่าเดี๋ยวทองจะไป 60,000 70,000 หรอกนะครับเขาจะซื้อมาขายไปทันทีแบบนี้เสมอนะครับเพราะฉะนั้นร้านทองใหญ่ๆโดยส่วนใหญ่เขาจะบริหารด้วยระบบนี้กันทั้งนั้นนะครับก็คือเขาจะไม่เก็งกำไรราคาทองเขาจะกินแค่ส่วนต่างนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสขาดทุนเนี่ยแทบจะเป็นศูนย์เลยนะครับผมคือโอกาสขาดทุนเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับถ้าไม่ไปเก็งกำไรพวกสต็อกกันไปเชื่อนักวิเคราะห์ว่าจะขึ้นไป 6-7 หมื่นอย่างนี้นะครับแล้วก็ไปเก็งกำไรกันอย่างนั้นเนี่ยอันนั้นน่าจะขาดทุนนะครับแม้ว่าความเสี่ยงมันจะแทบจะเป็นศูนย์ใช่ไหมครับแต่ว่ามันก็ยังมีเขาเรียกว่าเป็นช่องว่างอยู่นะครับตรงหนึ่งที่เป็นความเสี่ยงก็คือ เวลาที่เราไปซื้อทองนะครับในวันเสาร์อาทิตย์ คือซื้อจำนวนเยอะมากๆเนี่ยนะครับร้านทองเนี่ยจะเกิดปัญหานะครับก็คือร้านค้าส่งนะครับโดยส่วนใหญ่จะเกิดกับร้านที่ใหญ่หรือว่าคนไปซื้อเยอะมากๆนะครับอย่างเช่นฮั่วเซ่งเฮงเนี่ยวันหนึ่งคนซื้อเยอะมากๆเนี่ยจะเกิดปัญหาได้นะครับและเขามีระบบเทรดทองด้วยพอมีการเทรดทองเข้ามาอีกทำให้ volume มันยิ่งเยอะนะครับ มันจะเกิดปัญหาตรงที่ว่าเขาไม่สามารถที่จะล็อกราคาได้นั่นเองนะครับเพราะว่าวันจันทร์ไม่รู้ว่าราคาทองอาจจะขึ้นเป็นพันก็ได้เพราะว่ามีสงครามใช่ไหมครับมีการยิงกันอะไรเงี้ยในวันเสาร์อาทิตย์เพราะฉะนั้นวันจันทร์เนี่ยอาจจะขึ้นไปสูงมากๆและถ้าคนเข้ามาซื้อและฮั่วเซ่งเฮงเนี่ยเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งอยู่แล้วคนเขาก็จะเลือกแบรนด์อันดับหนึ่งกันพอมันขึ้นเยอะมากๆเนี่ยนะครับมันจะทำให้ฮั่วเซ่งเฮงเนี่ยได้ราคาที่สูงในวันจันทร์แต่มาล็อกราคาของลูกค้าในวันเสาร์อาทิตย์ซึ่งยังเป็นราคาเดิมอยู่นะครับอันนี้เนี่ยมันจะทำให้ฮั่วเซ่งเฮงไม่สามารถที่จะซื้อกลับเข้ามาในราคาเดิมได้นะครับก็จะต้องซื้อในราคาที่สูงขึ้นหรือก็คือขาดทุนนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นช่องว่างนะครับแต่มันจะเกิดขึ้นเฉพาะกับร้านค้าส่งที่เป็นร้านใหญ่ๆเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นร้านทองที่ต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะไม่มีปัญหานี้เลยนะครับผมก็คือ เขายิ่งอยากให้ลูกค้าเนี่ยเยอะด้วยซ้ำนะครับให้มาขายเยอะๆด้วยซ้ำเขาจะได้ ทำกำไรจากส่วนต่างนั่นเองนะครับผม ทีนี้เนี่ย ตัวของระบบเทรดของฮั่วเซ่งเฮง ระบบเทรดของฮั่วเซ่งเฮงเนี่ยเขาก็ใช้ระบบนี้นะครับก็คือ ลูกค้าเนี่ยเข้ามาซื้อทอง1บาทใช่ไหมครับ ร้านทองของฮั่วเซ่งเฮงเขาก็ต้องซื้อคืนทอง1บาทเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะได้มีแค่ค่าส่วนต่างหรือว่าค่า spread หรือที่เรียกว่าค่าบล็อกนั่นแหละนะครับที่เขาจะได้อาจจะ50บาท20บาท100นะครับแล้วแต่ช่วง เขาจะได้แค่ตรงนั้นนะครับเขาจะไม่ได้ได้ตัวของทองขึ้นทองลงนะครับเพราะฉะนั้นทองลงเขาไม่ได้ขาดทุนให้เรานะครับและทองขึ้นเขาก็ไม่ได้เอากำไรของเขามาจ่ายให้เราด้วยและทีนี้นะครับมันจะกระทบกับใครบ้างใช่ไหมครับตัวที่เขาปิดระบบไปเนี่ยหนึ่งนะครับคนที่จะกระทบก็คือคนที่จะซื้อทองเฉพาะวันอาทิตย์นี้ก็คือวันนี้เท่านั้นนะครับผมที่จะซื้อทองวันนี้แล้วไปเก็งกำไรเอาวันพรุ่งนี้คือเล่นแค่วันเดียวระยะสั้นเนี่ยนะครับ อันนี้เนี่ยจะกระทบแน่นอนนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเข้าไปซื้อได้นะครับแต่ก็สามารถที่จะซื้อเจ้าอื่นได้นะครับเพราะว่าฮั่วเซ่งเฮงเขาไม่ได้มีทุกจังหวัดอยู่แล้วนะครับมีแค่กรุงเทพนะครับเราก็ไปซื้อเจ้าอื่นได้อยู่แล้วถ้าเราเป็นคนกรุงเทพใช่ไหมครับอย่างเช่นแม่ทองสุกอินเตอร์โกอย่างนี้เขาก็เปิดปกตินะครับผมแล้วก็ spread หรือค่าบล็อกไม่ได้ต่างกันมากนะครับก็คือต่างกันไม่เท่าไหร่หรอกครับต่างกันแค่10บาท20บาทถูกไหมครับถ้าเราจะเล่นสั้นขนาดนั้นเนี่ยผมว่าก็ เปิดไว้หลายๆที่ก็ได้นะครับผมโบรกเกอร์เนี่ยเปิดหมดทุกเจ้าไว้เลยก็ได้นะครับเผื่อเจ้านี้ปิดอีกเจ้าหนึ่งเราก็ไปเทรดอีกเจ้าไปเลยอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งมันไม่ได้มีปัญหาเป็นปัญหาที่ใหญ่อะไรขนาดนั้นนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้กระทบต่อเรื่องของชื่อเสียงหรืออะไรของตัวฮั่วเซ่งเฮงแน่นอนว่าอาจจะมีระยะสั้นนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือราคาซื้อคืนของเขายังเหมือนเดิมหรือเปล่าอันนั้นต่างหากนะครับที่สำคัญเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าการเทรดทองหรือการซื้อทองหน้าร้านเนี่ยมันคืออันเดียวกันเทรดทองเนี่ยก็คือการที่เราสามารถไปรับทองจริงได้นะครับ คนที่เก็งกำไรโดยที่ไม่ไปรับทองจริงหรือว่าเก็งกำไรระยะสั้นอันนี้เนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบนะครับแต่คนที่เทรดหรือออมทองหรืออะไรก็ตามและได้เป็นทองจริงเนี่ยไม่มีผลกระทบหรอกครับผมเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราซื้อทองเพื่ออะไรครับอย่างผมเนี่ยผมเก็บทองเพื่ออะไรผมเก็บเพื่อรักษามูลค่าของเงินไม่ได้เก็บเพื่อรวยไม่ได้เก็บเพื่อพลิกชีวิตอย่าลืมนะครับเพราะว่าอันนั้นคือหน้าที่จริงๆของทองนะครับผมผลตอบแทนเนี่ยมันสูงก็จริงในช่วงปี 1-2 ปีที่ผ่านมามันสูงกว่าตัวอื่นก็จริงแต่มันไม่ได้เป็นอย่างนี้ตลอดไปนะครับช่วงที่ทองนิ่งก็นิ่งจริงๆนะครับนิ่งเป็น10ปีก็มีนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าไปซื้อทองหวังพลิกชีวิตหวังอะไรนะครับเราคิดแค่ว่ามันเก็บมูลค่าของเงินต้นไว้ได้นะครับหรือทองรูปพรรณเนี่ยเป็นเครื่องประดับที่รักษามูลค่าเอาไว้ได้ขายคืนเหมือนได้ใส่ฟรีครับใส่ทองฟรีเอาไปขายคืนแล้วได้ทุนได้กำไร แค่นั้นเนี่ยมันคือได้กำไรของเรื่อง การเอาชนะเงินเฟ้อเนี่ยมันเป็นกำไรไปแล้วนะครับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับผมที่จะกระทบเวลาที่ร้านทองเขาปิดเนี่ยก็คือเรื่องของคนที่อาจจะมีออเดอร์ติดอยู่ใช่ไหมครับอาจจะเทรดมาตั้งแต่ก่อนวันศุกร์หรือวันศุกร์เนี่ยเทรดเข้ามานะครับแต่ออเดอร์ติดอยู่ไม่สามารถขายได้หรือไม่สามารถที่จะซื้อเพิ่มได้อะไรอย่างนี้นะครับไม่สามารถปิดออเดอร์ได้เนี่ย ข้อดีก็คือว่าถ้าทองวันจันทร์มันขึ้นเราก็ได้ราคาที่ดีขึ้นแต่ถ้าทองมันลงอันนี้เนี่ยเราก็จะเสียเปรียบนะครับก็คือไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะครับอันนี้เนี่ยก็จะโดนเต็มๆนะครับสำหรับคนที่มีออเดอร์อยู่แล้วต้องการที่จะขายนะครับแต่คนที่จะถือต่อไม่มีปัญหาครับเพราะเขาปิดกี่วันครับ วันเดียวนะครับก็คือวันอาทิตย์แล้วเขาเปิดอีกทีวันไหนครับวันจันทร์นะครับและคนส่วนใหญ่ก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าวันอาทิตย์เนี่ยวันทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์เนี่ยตลาดทองโลกมันปิดนะครับผมตลาดทองโลกมันปิดเพราะฉะนั้นจะไปซื้อเนี่ย ราคามันก็ราคาเดียวกันนั่นแหละครับผมกับวันศุกร์นะครับมันไม่มีราคาที่มันต่างกันไม่มีขึ้นไม่มีลงนะครับผมเพราะฉะนั้นราคาตลาดวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยราคามันคือราคาเดิมนะครับมันจะไปเปิดอีกทีก็คือวันจันทร์ซึ่งร้านเขาก็เปิดแล้วนะครับสำหรับตัวฮั่วเซ่งเฮง ทีนี้ถามว่ามันจะกระทบต่อชื่อเสียงของฮั่วเซ่งเฮงไหมในกรณีที่เขาปิดแบบนี้ แน่นอนครับว่าระยะสั้นอาจจะมีดราม่ามีกระทบ อะไรเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ฮั่วเซ่งเฮงเขาทำได้ดีมาตลอดก็คือเขาซื้อคืนในราคาที่สูงกว่าคนอื่นและรักษามาตรฐานเปอร์เซ็นต์ทองไว้ได้อันนี้คือจุดแข็งของเขาถ้าเขาไม่ได้ทำให้จุดแข็งตรงนี้เสียไปเนี่ย ชื่อเสียงเขาเนี่ยมันไม่หายไปไหนหรอกครับผมเพราะฉะนั้นโดยรวมนะครับฮั่วเซ่งเฮงเนี่ยไม่ได้มีผลกระทบต่อด้านชื่อเสียงอะไรเลยนะครับแต่ทำไมสื่อเอาไปโพสต์กันใช่ไหมครับไปโพสต์กันใหญ่เลยมีทุกเพจเอาไปโพสต์เลยเพราะว่า ร้านทองฮั่วเซ่งเฮงเนี่ยเป็นร้านทองที่ใหญ่แล้วก็มีชื่อเสียงมานานนะครับพอเขาปิดระบบแค่1วันเนี่ยคนก็เลยเอาไปโพสต์เพื่ออะไรครับเพื่อหาเงินครับผมเพื่อหาเงินนะครับเพราะว่าหลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับไอ้โพสต์สีแดงสีฟ้าใน Facebook เนี่ยนะครับตามเพจต่างๆเนี่ยมันได้เงินนะครับมันได้เงินและคนเข้าไปคอมเมนต์ด่าเข้าไปดราม่าโดยเฉพาะคนไทยเนี่ยชอบความดราม่าอยู่แล้วเนี่ย เข้าไปคอมเมนต์ด่ากันเต็มอย่างนี้เนี่ยคนที่ได้เงินคือสื่อนะครับผมเราไปดูก็ได้ครับรายการสื่อส่วนใหญ่เนี่ยรวยกันทั้งนั้นแหละครับเพราะว่าไม่ต้องทำอะไรครับวันๆก็คือเอาข่าวของคนอื่นมาพูดกันนะครับไปแย่งแฟนไปอะไรด่ากันดราม่านะครับคนก็เข้าไปคอมเมนต์เขาก็รวยนะครับผมคนที่เสียก็มีแต่คนที่เป็น ต้นทางนะครับผมของข่าวกับปลายทางของข่าวแค่นั้นเองนะครับและโดยส่วนใหญ่นะครับผมกรณีที่ร้านทองเขาปิดเนี่ยก็จะเกิดกับเฉพาะร้านทองที่ เขาเป็นร้านใหญ่ๆนะครับที่มีวอลลุ่มเยอะนะครับคือไม่สามารถบริหารสภาพคล่องได้ทันหรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของตัวระบบ นะครับแต่ร้านทองเล็กๆเนี่ยเขาไม่มีปัญหาหรอกครับเขายิ่งอยากให้ลูกค้าเยอะด้วยซ้ำนะครับผมไม่ว่าจะมาซื้อมาขายก็ตามยังไงร้านทองที่เป็นเจ้าเล็กๆเนี่ยเขาไม่มีทางขาดทุนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นทองขึ้นแล้วร้านปิดเนี่ยมันไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกันเลยนะครับอันนี้ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าจะบอกว่าร้านทองเนี่ยปิดหนีเวลาที่ทองขึ้นนะครับ เป็นเฉพาะบางร้านแค่นั้นนะครับโดยเฉพาะร้านส่งนะครับถ้าเป็นร้านทั่วไปเนี่ยไม่มีใครเขาปิดหรอกครับเพราะว่ากำไรดีจะตายนะครับจะปิดทำไมนะครับ ถ้าจะปิดเนี่ยก็จะเป็นเฉพาะร้านค้าส่งที่เขามีช่องว่างตลาดและ volume trade สูงมากๆอย่างฮั่วเซ่งเฮงเนี่ยอาจจะต้องปิดเพื่อประกันความเสี่ยงนั่นเองนะครับ และเรื่องของชื่อเสียงเนี่ยมันอาจจะกระทบแค่ระยะสั้นเพราะว่าเขาปิดเพื่อที่จะทำให้ร้านเนี่ยมันไม่เจ๊งนั่นแหละนะครับพูดตรงๆไม่งั้นเนี่ยถ้าคนเทรดเยอะมากๆเนี่ยมันอาจจะเกิดส่วนต่างที่เยอะแล้วเขาอาจจะต้องขาดทุนเข้าเนื้อเขาก็ได้นะครับแต่มันไม่ใช่เหตุผลว่าทองมันขึ้นไปแล้วเขาไม่ยอมที่จะขาดทุนให้ลูกค้านะครับเพราะเขาไม่ได้ขาดทุนให้ลูกค้าอยู่แล้วคนที่ขาดทุนคือตัวเขาเองที่ไม่สามารถล็อกราคาตัวของทองคำโลกได้นะครับอันนี้มันคนละประเด็นกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่าร้านทองเนี่ยปิดหนีลูกค้าในตอนที่ทองขึ้นเนี่ยอันนี้มันไม่ใช่นะครับไม่ใช่เหตุผลนี้ เพราะว่าทองขึ้นโดยส่วนใหญ่เราจะได้ส่วนต่างอยู่แล้วและร้านทองอย่างฮั่วเซ่งเฮงเขาก็จะกินส่วนต่างอยู่แล้วนั่นเองนะครับเป็นเรื่องของนโยบายในการบริหารความเสี่ยงมากกว่าและถ้ามองในมุมของคนที่เก็บทองแท่งระยะยาวที่เป็นทองฮั่วเซ่งเฮงเนี่ย มันยิ่งดีด้วยซ้ำนะครับทำไมมันถึงยิ่งดีเพราะว่าถ้าเขาบริหารความเสี่ยงแบบนี้เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าโอกาสที่เขาจะเจ๊งหรือหายไปจากตลาดเนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยปิด เรื่องความเสี่ยงตรงนี้ไปเลยนั่นเองร้านทองที่ยังเปิดเสาร์อาทิตย์อยู่นะครับก็คือร้านทองที่กำลังเสี่ยงอยู่นั่นเองนะครับที่จะไปล็อกราคาในวันจันทร์นะครับว่ามันอาจจะขึ้นก็ได้ลงก็ได้นะครับหรือเขาอาจจะมีการจำกัดจำนวนการซื้อนะครับ ว่าไม่ให้ซื้อเกินเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับผมในช่วงที่ทองมันผันผวนมากๆเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปเนี่ยเราไม่ต้องไปกังวลนะครับ ไม่ต้องไปกลัวไปเครียดมากนะครับ ใครที่ถือทองอยู่ก็ถือต่อไปนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีปัญหาในตัวของร้านเขานะครับ ร้านไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย เป็นแค่เรื่องของสื่อนะครับ ที่เขาเอามาประโคม แล้วก็เขาปิดเนี่ยแค่ 1 วันนะครับ อย่าลืมวันจันทร์เขาก็เปิดมาเหมือนเดิม สามารถเทรดได้เหมือนเดิม เอาไปซื้อขายได้เหมือนเดิม เขาไม่ได้ประกาศปิดกิจการนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องตระหนกไปนะครับผม วันนี้ก็เท่านี้นะครับ ก็สำหรับใครนะครับผมที่มีคำถามนะครับ เกี่ยวกับทองคำแท่งหรือทองรูปพรรณก็สามารถที่จะคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ส่วนใครที่เห็นต่างเห็นแย้งยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์ได้เหมือนกัน เพราะว่าผมเนี่ยเปิดกว้างทางความคิดนะครับ เพื่อที่จะให้คนมาคอมเมนต์เยอะๆ แชร์ประสบการณ์เยอะๆ จะได้เป็นประโยชน์ต่อคนที่เข้ามาอ่านนั่นเองนะครับ แต่ว่าเวลาเห็นแย้งเห็นต่างเนี่ยขอเหตุผลด้วยนะครับผมมันจะได้เป็นประโยชน์ ไม่ใช่มาเห็นแย้งบอกว่าไม่จริงมั่วหรืออะไรเงี้ยแต่ไม่มีเหตุผลประกอบเลย อันนี้เนี่ยแปลว่าคุณนั่นแหละนะครับที่เป็นคนมั่วนะครับ วันนี้ก็เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ